ครับผมตอนนี้เรายืนอยู่ที่โครงการจักรพรรดิ HOME เฟสสี่นะครับแล้วก็แปลงที่ผมยืนอยู่นี้ก็เป็นแปลงเพทายเพทายเนื้องานในวันนี้ครับก็มีช่างเข้ามาทำการเทเสาตอหม้อครับอันนี้เขาเรียกว่าเสาตอหม้อนะครับ อ่าตอนนี้ก็เทจบไปแล้วในด้านของเพทายในด้านเสาตอหม้อแล้วก็ส่วนฝั่งนี้นะครับ ก็หลังของทับทิมนะครับ หลังทับทิม ทับทิมก็รอขึ้นโครงหลังคานะครับ แปลงทับทิมตัวนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เหล็กที่เราสั่งไปนะครับเพิ่งได้คิวจัดส่งมาวันนี้นะครับ ซึ่งเหล็กก็กองอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าตอนนี้ก็จะทอให้ช่างเข้ามาทำการพ่นสีกันสนิมนะครับ เราก็สั่งมาแล้วครับ สีกันสนิม สั่งมาเรียบร้อยแล้วเหล็กมาวันนี้เดี๋ยวก็จะให้ช่างเข้ามาวันสองวันนี้ก็จะให้ช่างเข้ามาทำการทาสีกันสนิมนะครับ ในส่วนแปลงนี้ก็เป็นแปลงเพชรนะครับ แปลงเพชรอ่าตอนนี้ผมทำการอยู่ในขั้นตอนของการบดอัดชั้นดินในตัวบ้านนะครับ เพราะว่าดินของเราค่อนข้างจะละเอียด ตอนนี้อัดน้ำลงไปแล้วมันมีการยุบตัวนะครับ อ่ามันเยอะนะครับ ยุบตัวเยอะเข้ามาจากฝั่งนี้นะครับจะพามาดูนะครับ เพราะว่าอ่าน้ำมันเซาะลงไปใต้คานนะครับ ไปด้านหลัง ตรงนี้คือด้านหลังนี้รถแมคโครเข้าไม่ได้นะครับวันนั้นก็เลยใช้คนถมก็เลยไม่นั่น เดี๋ยวผมจะให้พรุ่งนี้ผมได้คิวรถแมคโครเข้ามานะครับ ก็จะให้แมคโครตักดินเข้ามาเสริม แล้วก็จะให้คนเข้ามาปรับเกลี่ยบดอัดอีกรอบหนึ่งครับตรงนี้เราอัดไปแน่นแล้วครับ รอบหนึ่งอ่าตรงนี้ก็จะเติมนะครับ ในส่วนที่มันยุบตัวลงไป อันนี้คือยังเทไม่ได้นะครับ เราต้องปรับให้แน่นก่อนนะครับ ในดินของแปลงเพชรนะครับ ต้องให้แน่นให้แข็งแรงนะครับ ถึงจะทำการเทคอนกรีตพื้นได้ไม่งั้นพื้นจะทรุดตัวได้นะครับ พรุ่งนี้รถแมคโครเข้ามาก็จะเติมดินหลังนี้นะครับแปลงเพชรแล้วก็จะถมดินเพทายนะครับ ผมแล้วก็จะถมหลุมของแปลง โกเมนนะครับ ตอนนี้ยังว่างอยู่นะครับโกเมนยังว่างอยู่นะครับ ใครสนใจบ้านสวยๆคุณภาพดีนะครับ แล้วก็ราคาจับต้องได้นะครับ ที่สำคัญอยู่ในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ครับไม่ว่าจะมีน้ำประปาภูมิภาค การไฟฟ้าภูมิภาคนะครับ เข้าถึงหมดเลยครับตอนนี้แล้วก็ยังมีถนนคอนกรีตให้มีรางระบายน้ำสาธารณูปโภคเต็มรูปแบบเลยนะครับ ของโครงการจักรพรรดิ HOME เฟสสี่ครับตอนนี้ยังพอเหลือบ้านนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามา ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง สอง เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สี่ แล้วอีกเบอร์หนึ่งครับ ศูนย์ หก ห้า สอง แปด ห้า เก้า สี่ เก้า สี่ นะครับ วันนี้ผมก็มาอัปเดตความคืบหน้าของโครงการจักรพรรดิ HOME เฟสสี่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ